สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้ะมาดื่มกาแฟกันจ้ะท่านผู้ชม <laughs> บ่มีบ่มีเวียกอีหยังก็เลยมาโชว์กาแฟอืมรีวิวกาแฟที่ว่ายายากินกาแฟแบบใดเนาะ อันยายาสั่งมามันเป็นแบบนี้เนาะจ้ะอันนี้กาแฟดำเนาะ อยู่ในนั้นมันก็สิเป็นแบบนี้เฮาก็มาเทใส่แก้วเอา และส่วนอันนี้ เพิ่งสั่งมาจากยี่ห้อนี้นะเพิ่งสั่งมานะ ยายาบ่ไปซื้อเอาดอกสั่งมาจ้ะ อันนี้มันเป็นกาแฟดำเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นกาแฟอัน กาแฟโสมมาสั่นเพิ่นว่า ginger ซินเน็ต กาแฟ อันนี้ มันก็จะอ่อนแน่เพราะว่ามันบ่เป็นกับมันบ่เป็นกับบ่แม่นกาแฟดำจ้ะมันก็สิ มีครีมมีหยังใส่เนาะจ้ะ กินแล้วก็คือ บ่อันซ้ำบ่บ่แม่นกาแฟ <laughs> ซ้ำบ่แม่นกาแฟจ้ะแต่ส่วนใหญ่ๆกินกาแฟดำ แล้วบัดนี้มีอีกอันหนึง คาปูชิโน่เนาะจ้ะท่านผู้ชม อันนี้บ่ไหวเลยยายๆกิน <laughs> อ่อนมากจ้ะเพราะว่าอัน กินแล้วหั่น ซ้ำกินขนมนี่แหมแต่ท่านผู้ชม คาปูชิโน่นี่แหม สมัยก่อนแม่นอยู่ยายากินผสมครีมผสมหยังหลายเนาะ ผสมครีมหลายแต่บัดนี้ก็เลยคาปูชิโน่นี่เป็น เป็นที่นิยม ยายามักกินตะกี้เนาะเวลาออกไป ข้างนอกข้างหยังสินั่งดื่มกาแฟนี่คาปูชิโน่คาปูชิโน่โลด <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะไม่ไม่ <laughs> เบิ่งกันนะ มัน แทบจะบ่มีกาแฟเลยอ่ะ มันเป็นแบบ ครีมหลายอ่ะนะจ๊ะท่านผู้ชม กาแฟดำเนี่ยสดชื่นมากกว่า แต่ว่ายายาสิใส่อันบ่ใส่น้ำตาลเนาะ กาแฟดำแต่ว่ายายาเอาน้ำผึ้งใส่น้ำจ้ะ ให้มันมีหวานจักหน่อย นิดเดียว มันแบบว่าได้รสชาติกาแฟมากนะ ถ้ากินกาแฟดำนะ อร่อยมากจ้ะ รสนี่ เห็นบ่ <laughs> กลับหัว แต่ก่อนนี่ยายากินกาแฟอัน ที่สั่งมาจากเมืองไทยเป็นของอัน กาแฟอันของอัน ของสุเหรียญแล้วจ้ะท่านผู้ชม กาแฟโสมของสุเหรียญ แต่บัดนี้บ่ไหว ค่าส่งมันแพงมากเลย แล้วก็แบบว่า แบบว่ามัน มันบ่อยากกินแล้ว มันกินหลายปีแล้วเด้จ้ะท่านผู้ชม กาแฟส้มของสุเหรียญกินหลายปี สั่งมานี่ยายาสั่งมาแต่ละเทื่อเนี่ยห่อหนึ่งแปดสิบซองในในหั้นนะแปดสิบสี่ซอง สั่งมาแต่ละเทื่อนี่เทื่อละห้าหกห่อพุ่นเด้สั่งจากเมืองไทยตรงมาเลย แต่เดี๋ยวนี้แบบว่ามากินแบบนี้ก็แซ่บคือกัน ก็เลยเออบ่จำเป็นที่สิต้องสั่งอันนั้นแล้วจั่งซี้นะ แล้วก็อืมจิโมกะบอกกาแฟชินเน็ตไหนจินจินเซนจินจินเสงจินเสงมันเป็นผสมอันกินเสงนี่มันอิหยังวะอันนี้ก็อ่อนคือกันแต่ท่านผู้ชมอ่อน แต่ว่าก็คล้ายกันคาปูชิโน่แหน่จักหน่อยเนาะอันนี้มันผสมสำเร็จเราก็มาเติมใส่น้ำร้อนนะสดชื่น กินตัวนี้กาแฟดำสดชื่นมากกว่า ท่านผู้ชมกินกาแฟอันใดเนาะจ้ะมาบอกให้เจ๊ยาฟังหน่อยเด้อ <laughs> บ่มีหยังหลายจ้ะมีส่ำนี้ล่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อจ้ะ